เฒ่าเชิด
โอ้
เจ้าสิไปไสมื้อนี้
พยายามมองใส่มองคือเก่าล่ะเฒ่า
ว่าไปยามมอง ปลาตายคามองเน่าเป็นปลาแดกแล้ว กูบ่เห็นได้ปลามาปิ้งจักเทื่อ
มันต้องมีมื้อใดนั่นน่ะ
มื้อนี้เอาจังซี่
จังใดเอา
พี่น้องข่อยโทรมาว่า หันใจปลาแล้ว
ไป
แม่ป้า ป้า ลาวบ่สำบาย
มันบ่มีแฮงอีกแล้ว
พาข่อยไปหาแล้วเนี่ย ไปยามแล้วเนี่ย
โอ้ย บ้านเราอยู่ไกลแต่เป็นแต่เปลืองน้ำมัน
น้ำมันแม่มึงตาย มึงก็บ่เลือกจักรยาน มันบ่มีน้ำมัน
น้ำมันไผพอข่อยแหม
มึงอย่าเว้างูงูปลาปลา ไป มึงจะไปหามึงไป
ไป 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 ไป
มองบ่ต้องยาม
โอ้ย ยาม มันสิบ่เปื่อยบ่เน่าบ่
เอามันจะมันสิเน่า กูบ่เห็นได้ปิ้งปลาจักเทื่อ เอาจักรยานนี่ล่ะไปน่ะ ไปลุก เร็วๆ พากูไป กูเป็นห่วงพี่ห่วงน้อง มึงฮู้จักบ่
ไปขึ้นพุ้นบ่ได้บ่เฒ่า
ขึ้นนี่ล่ะ
มันเมียไปขึ้นหนทางไป
อย่ามายุ่งยาก อย่ามาหลายเรื่อง กูสั่ง มึงเข้าใจไหม โอ้ ตาย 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 ตาย
บักเผิ้ง มึงสิไปไสแม่มึงนี่คือแต่งตัวโก้ไทยมึงแท้
<laughs> ให้เกียรติชุดแน่
บักดาบเผิ้ง
บ่แม่นดาบ บ่แม่นดาบ
ฮะ
ฝากไว้ก่อนนั่น
<laughs> มีโต้เผิ้ง
หมวด หมวด หมวด
หมวดมึงน่ะหมวดเอื้ออาทรเผิ้ง มึงสิไปไส
เอาที่ไปเข้าเวร
เมื่อคืนมึงไปเข้าเวรไส
โอ้
มึงเข้าเวร มึงออกเวรจักโมงมึงคือกลับมาสอดแจ้ง
นาย
นายมึงมันก็โทรหากูอยู่ มึงคือคักคือแหน่แท้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่กูถามมึงแหน่เถาะ
นาย
มึงเข้าใจกูแหน่ กูเล่นไฮโลเมื่อวานนี่ มึงอย่าเว้า มึงอยู่แถวตรง วันทยาฮัด
ฟังก่อนครับ ฟังก่อน
มึงอย่าเว้า หาขวบมึง มึงหากูบ่
มันสวยเลย
มึงต้องเสียกูก่อน อย่าสต็อป หยุดแถวตรง
มันสายแล้วครับ
วันทยาฮัด มึงจำเพลงมาดมึงได้บ่ สมัยมึงเป็นตำรวจใหม่ๆ อ่ะ
จำได้
ร้องให้กูฟังดู
มันสวยแล้วนี่มัน
ร้องให้กูฟังดู
อิหยังกระดอกกระเดะ ผมเมื่อยเลยเนี่ย ผมเมื่อยเลยเนี่ย
มึงบ่ต้องผมกับกูดอก ผมมึงบ่มีแล้ว
กูเมื่อย กูเมื่อย
แล้ว
กูเมื่อย เข้าใจบ่
มึงจำเพลงมาดกูได้บ่
จำได้ จำได้
ร้องให้กูฟังดู
รักเมียเรา บำรุงเมียเรา ชูเมียเรา ทะนุบำรุงรุ่งเรืองสมเป็นเมียของเรา เมียของเราเช้าก็เอา
เอาขี้หูดักมึงขึ้นมาเอากูมาฆ่ามึง ไป มึงไปเฮ็ดงานเดี๋ยวนี้
ไม่เคยว่างเว้น แม้กลางเว็นกูไม่เอา เนาะ
บักอีปอบ
ไป เร็วๆ กูแฮงฟ้าว พี่น้องกูแฮงถ่าอยู่
เฒ่า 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 เฒ่า
ไม่หยัง
ไฟแดง ไฟแดง ไฟแดง
ไฟแดงมึงบ่ต้องย้าน
ฮะ
กูบอก พาไปเลย
พาเลย พาเลยวะ
มึงจะฟังความกูบ่
เออ ฟัง ฟัง ฟัง
พาไปเลย
ฟัง ฟัง ฟัง
กูสั่ง
เมียสั่งครับ
หยุด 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 หยุด
ครับ
คุณฝ่าไฟแดงมาได้ยังไง คุณฝ่าฝืนกฎจราจรรู้ไหม มีความผิดนะ
เมียผมสั่งครับ
ฮะ
เมียผมสั่งครับ
ใครสั่งนะ
เมียครับ
ข่อยนี่ละสั่ง สิมาหยุดมาเหยียดเฮ็ดหยัง ไฟดงไฟแดงอีหยัง ก็ฮู้เจ้าตัวว่าข่อยเนี่ยบ่แม่นธรรมดา เจ้าฮู้จักบ่ พี่น้องป้องปายข่อย มันเดือดร้อนพอแฮง ข่อยฟ้าว
อยู่โรงพยาบาลครับ
เมียสั่ง
เมียสั่ง
เมียสั่งครับ
อ๋อ ถ้าฟังความเมียน่ะ ได้ดีทุกคน อ่ะ เชิญ เชิญครับ
ไปเร็วๆ กูสิตายก็ตาย
มึงซักไปผ้านั่น มึงซักไป มาเข้าเวรอีหยังตอนนี้ ไปซักผ้า ห้าขวบมึงเอ้ย มึงมาเข้าเวรตอนนี้ ไป
ขี่บ่เป็นมึงคือบ่บอกกู ฮะ
มันบ่ได้ว่าบ่บอก เขาว่าไปขึ้นหนทาง
มึงขึ้นบ่ว่าล้มลงนี่กูเจ็บบ่ กูเจ็บบ่เลย แอวกูแข็งแล้วบัดเนี่ย แอวกูไปเบิดแล้วบัดเนี่ย เฮ็ดจังได๋จังสิฟื้นบัดนี้ กูสิย่างได้บ่
ยังเฒ่า
อีหยัง
เขามียาอยู่นี่
ยาหยังอะ
น้ำมันนวดเอ็นยืดตราพญาทิพย์นี่เด้อเฒ่า นวดให้ข่อยก่อนนะเฒ่า
เจ้าละนวดให้ข่อยก่อน แต่ว่าเส้นเก่าข่อยเฒ่า เส้นเก่าข่อย
ไป ไปนวดพุ้น
อย่าฟ้าว เส้นเก่าข่อย
มันมียาอยู่บ่
เส้นเก่าข่อยขืดแล้ว ข่อยว่าแล้วคันล้มผิดเส้น เจ้าฮู้จักบ่
หยัง
อย่าลืมเด้อ
อันไหน
พี่น้องป้องปาย หรือว่าพี่น้องเอ็นพลิก เอ็นจัง ปวดเส้นปวดเอ็น อย่าลืม ยากระษัยเส้น ตราพญาทิพย์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้นำแน่ อย่าถิ่มอย่าปะ อย่าได้อะไร เอาไปกิน กินแล้วสิได้หาย กินแล้วสิได้เซา เด้อพี่น้อง
ใส่คู่กันกับน้ำมันนวดเอ็นยืดตราพญาทิพย์เด้อพี่น้อง